วันนี้เราติดในคุกกลองกระดานนะครับทั้งสี่ด้านเลย ออกไม่ได้ แล้ว
แข็งแรง
เรามี งูคู่สองคน
ฟังให้ดีนะ คุณมีเวลา
1 นาที
การแหกคุก ถ้าออกมาไม่ได้
โดนอะไร
โดนโลดหนักบอกเลย บอกเลย
มา
มี อาจจะเป็น แบบมนุษย์
เยหีหมา
โอ้ ก็คือว่าตอนนี้เรามีกอง มันกี่แผ่นมันหนากี่แผ่น
กินหนังกี่แผ่น แต่ยัด ฟันศอกเลย ฟันศอกเลย
5 นาทีผ่านไปแล้ว
โอเคแค่นี้พอ ได้
ถ้าไม่เดิน
แชมป์ยังคงเป็นแชมป์ต่อไป 10 หมื่น
แชมป์ไอดอลไฟ
เจาะมันไม่ได้อะไรมันแค่ ได้ แต่มันแข็งกันตรงนี้